สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่องจุดไอเดียครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่พูดค้างไว้ในคลิปของ Bypass Diode ครับ MC4 diode นั้น หากทำการถอดปลอกออก ก็จะพบว่ามันคือไดโอดแบบธรรมดาครับ ซึ่งไดโอดนั้นถูกสร้างมาเพื่อกำหนดทิศทางการไหลของกระแส และถูกสร้างมาเพื่อการบล็อกกระแสครับ ถ้าหากเราป้อนไฟขั้วบวกที่ขาแอโนด กระแสจะสามารถวิ่งจากแอโนดมายังแคโทดได้ครับ แต่ในกรณีที่เราป้อนไฟบวกเข้าไปที่ขาแคโทด ไฟจากขาแคโทดจะไม่สามารถวิ่งย้อนมาที่ขาแอโนดได้ครับ ลักษณะนี้เรียกว่าการบล็อก หรือถ้าถูกนำไปใช้ในการบล็อกกระแส จะเรียกว่า blocking diode ครับ แล้ว MC4 diode ถูกสร้างมาเพื่ออะไร จากที่เห็นนะครับ MC4 diode ถูกโฆษณาว่าถูกนำมาใช้ในการป้องกันการไหลย้อนของกระแส ในกรณีที่แผงสตริงใดสตริงหนึ่งถูกบดบัง จะช่วยป้องกันไม่ให้กระแสไหลย้อนมายังสตริงที่ไม่มีกระแสไฟฟ้าครับ ซึ่งผมจะทำการย่อให้เป็นการต่อแบบอนุกรมแค่สองแผงนะครับ มาดูกันครับ เมื่อแผงโซลาร์เซลล์สองแผงโดนแดด กระแสจะวิ่งไปที่โหลด และมีหลายคนเชื่อว่าเมื่อแผงโซลาร์เซลล์แผงใดแผงหนึ่งโดนแดด และอีกแผงหนึ่งไม่โดนแดดนั้น ไฟจากแผงหรือกระแสจากแผงที่โดนแดดนั้นจะไหลย้อนมาที่แผงที่ไม่โดนแดดบางส่วนครับ และบางส่วนก็จะวิ่งไปที่โหลด จริงๆแล้ว ความเชื่อนี้ถูกหรือผิดเราจะมาไขคำตอบกันครับ ดังนั้นจึงแก้ปัญหาการไหลย้อนของกระแสไฟฟ้าด้วยการนำ MC4 diode มาต่อคร่อมทั้งสองแผงในลักษณะนี้ครับ มาดูกันครับว่าจริงๆแล้ว MC4 diode มีประโยชน์ไหม ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าความต่างศักย์ไฟฟ้าครับ ถ้าหากผมมีระบบไฟฟ้าโวลต์ สามสิบหก โวลต์เท่ากันวางคู่กัน กระแสจะไหลไปฝั่งไหนครับ แน่นอนครับ เปรียบเสมือนน้ำสองถังที่มีความสูงเท่ากัน กระแสจะไม่ไหลไปถังใดถังหนึ่ง แต่ถ้าผมวางระบบไฟฟ้า สามสิบหก โวลต์และ สิบแปด โวลต์ไว้ด้วยกันนะครับ น้ำจากถัง สามสิบหก โวลต์หรือน้ำที่มีแรงดันสูงกว่าจะไหลไปที่น้ำที่มีแรงดันต่ำกว่าครับ ดังรูปครับ สิ่งนี้เรียกว่าความต่างศักย์ทางไฟฟ้าครับ การเคลื่อนของกระแสไฟฟ้า จะต้องแรงจ่ายจะต้องมีแรงดันมากกว่าโหลด ประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าครับ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูกันครับ เมื่อในตัวอย่างนี้ผมจะใส่ตัวเลขเข้าไปทั้งสองแผงนะครับ เมื่อทำการต่อขนานแผงขนาด สามสิบหก โวลต์ สิบ แอมป์เข้าด้วยกันทั้งสองแผง ระบบของเราจะได้คือ สามสิบหก โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ ซึ่งถ้าแผงโดนแดดทั้งสองแผง แผงก็จะจ่ายกระแสไปที่โหลดครับ เหมือนกับถังน้ำที่มีแรงดันเท่ากันก็จะจ่ายกระแสไปที่โหลด หรือจ่ายน้ำไปที่โหลดครับ หลังจากนั้นเมื่อเกิดการบดบังที่แผงใดแผงหนึ่งนะครับ ดูดูตามนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่แผงนี้จะดับไปเลยนะครับ แต่จะส่งผลให้แผงนี้มีโวลต์ที่ลดลงครับ มีโวลต์ที่ลดลงนะครับ จาก สามสิบหก เหลือ สามสิบ โวลต์ และจาก สิบ แอมป์เหลือ สอง แอมป์ครับ และกระแสก็ถึงแม้โวลต์ต่างกันแต่กระแสจะไม่ไหลย้อนครับ ทำไม เพราะว่าแผงที่โดนบดบังจะมีแรงดันไฟฟ้า สามสิบ โวลต์ และแผงที่มีแรงดันต่ำนี้จะไปดึงแผงที่มีแรงดัน สามสิบหก โวลต์ ให้มีแรงดันเท่ากับตัวมันเองครับ นั่นก็หมายความความว่าสองแผงนี้จะมีค่าแรงดันเท่ากันครับ คือ สามสิบ โวลต์ ดังนั้นการต่อ MC4 diode เพื่อค่อมไม่ให้กระแสไหลย้อนกลับนั้น นอกจากจะไม่สร้างประโยชน์แล้ว ยังจะทำให้เกิดการสูญเสียโวลต์โดยเปล่าประโยชน์ครับ มาดูกันครับว่าทำไม เห็นไหมครับว่า ถังน้ำที่มีแรงดันเท่ากันยังไงก็จะไม่ไหลย้อนหากันแน่นอนครับ ไปต่อกันเลยครับ เมื่อระบบของเรานะครับแทนที่จะได้ระบบ สามสิบ โวลต์ สิบสอง แอมป์นะครับ ในกรณีที่แผงใดแผงหนึ่งโดนบดบัง แต่ไดโอดทุกชนิดมีแรงดันตกคร่อมครับ มากน้อยตามสารกึ่งตัวนำที่ใช้ผลิตเช่น ไดโอดที่ผลิตจากซิลิคอนจะมีค่าแรงดันตกคร่อมราวๆ ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ และไดโอดที่ผลิตจากสารกึ่งตัวนำเจอร์เมเนียมจะมีค่าราวๆ ศูนย์จุดสาม โวลต์ครับ ดังตัวอย่างครับ เมื่อผมป้อนไฟขนาด สิบสอง โวลต์เข้าไปที่ไดโอด เมื่อกระแสวิ่งผ่านไดโอดจะสูญเสียค่าแรงดัน ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ครับ และทำให้กระแสไฟที่วัดได้อีกฝั่งหนึ่งคือ สิบเอ็ดจุดสาม โวลต์ครับ เมื่อผมต่อไดโอดสองตัวต่อเข้าด้วยกัน และทำการป้อนไฟขนาด สิบสอง โวลต์ เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไดโอดก็จะสูญเสียโวลต์หรือแรงดันตกคร่อม ศูนย์จุดเจ็ด ทั้งสองตัวครับ และจะทำให้เราวัดโวลต์ที่ได้อีกฝั่งหนึ่งคือ สิบจุดหก โวลต์ มาดูกันครับ แทนที่เราจะได้ระบบ สามสิบ โวลต์ สิบสอง แอมป์ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากมีไดโอดต่อคร่อมอยู่ ก็จะทำให้เราสูญเสียโวลต์ไปถึง หนึ่งจุดสี่ โวลต์ จะทำให้โวลต์ในระบบของเราลดลงไปเหลือแค่ ยี่สิบแปดจุดหก โวลต์ ที่ สิบสอง แอมป์ครับ คลิปนี้คงจะสรุปได้แล้วว่าจริงๆแล้ว MC4 diode จำเป็นไหม สุดท้ายก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ ขอบคุณมากครับ